บ่าวแสนเพิ่นว่าให้คูณเบิ่งห้องตู้เอ้ยเพิ่นว่าคูณเบิ่งว่า
มีแต่แก๊ส
กะโลประมาณจักแก๊สหั้นนะ
อืม คุณเบิ่ง
เออไล่มึงรถทางนั้น
แล้วว่าคูณให้ทางพ่อตู้คูณเบิ่งให้แหน่เด้อดอกสิได้รู้แล้วว่า
ประตูคนเบิ่งให้มันนี่ เฉลี่ยเบิ่งเนาะกับประมาณอยู่สิบปลายหรือว่าสิบแปดหรือว่าเท่าเนี่ยเอานี่เท่าสอบเท่าแก๊สเนาะ
โดย
อืมเราแก๊ส
เพื่อเพื่อเราตั้งเอวติตุ
เพราะว่ามันมันสี่คูณสี่เอาอะไรสี่สี่สิบหกสิบหกแก๊สแบบติดผานั่นเนาะ
เออที่ขาย
โดย
เพื่อปาดเพื่อหยังกะทีอยู่ประมาณนั้นแหละ
เพื่อเราเพื่อเราตั้งเอวพร้อมเนาะเพื่อตั้งเอวพร้อมเลยตู้เอ้ย
สี่สี่สิบหก สี่สี่สิบหกเพราะว่าใส่เอลเอง
เออที่เอ เราแก๊สพอดี
พอดี เพื่อบ่ขาด บ่ให้มันขาดเนาะเอามามันจะได้แบบเดียวเอาเท่าแก๊สเหลือก็เหลือหน่อยนึงเหลือกัน
โดย
อืม
ลำแผ่นนำใดแน่เนาะ
อืม
คือจะเอาสิบเก้านะ
ก็ยังบ่พอปฏิขั้นไปเอาบ้านบ้านเฮามัน
นับเก็ตนับเก็ตดิ
มันบ้านเฮามันบ่มีขายติ
เออทำแก๊ส บ้านเฮา
<laughs> ชายเฮาเบิดดอกบ่ตุ
หมดแล้วพอเอาห่อนเอามาใช้พวกนี้นะ
อ้าเกือบบ่พอเนาะอันจับเดียมกะเนาะ
เออ
พอดีแล้วเอามาติดกะโลก็พอดีเลย
โอ้
อืม วันนี้ได้สั่งใหม่อีกแล้วเนาะถ้าว่าได้ติด
เออมาติดกะโล
ทางใน
กะโหลกะ
ก็พอดีเลยแหละ
กับอันตัวเทกันเปื้อนมันนี่แหละเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่น มันเบิดเลยเด้แห่ยังได้อยู่หน่อยนึง
แต่ว่าถ้าเราเทกันเปื้อนพออยู่บ่แฮหรือว่าจั่ง
แห่นะ
แม่น
พอ
พอบ่ดู
พอ
คือยังหลายเติบอยู่เนาะ
เนาะเออพอ
อันถ้าว่าเทตัวอันว่าหม้องตั้งเองนี่นำเด้ซะตุ
เอาตั้งเองบ่พอแล้วเว้ย
บ่พอบ่
อืมรถแล้วตัวหนาบงเองนี่บ่พอนะ
บ่พอเนาะสำหรับเราเทนี่เนาะ
แห่ต้องทำมันเหลือเฮาเอามาแล้วแหละแห่ครึ่งหนึงใส่ครึ่งหนึง
เอามาเป็นครึ่งรถคือเก่าเนาะ
มาทำมันเหลือเฮาก็ซุกขับมาไว้อยู่บนเก่านะ
อ่า
อืม
เอามาเพิ่มเนาะก็แล้ว
อืมมันบ่พอแหละเสียเวลาอีกแล้ว
มันสิยากเองเนาะ
พอยังจะเท
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนบ่ายสองโมง อ้าวตะแดดมื้อนี้ก็เนาะ แดดคือเก่ามื้อนี้
เนี่ยที่เก่าเป็น
แดดอีกคือเก่า <laughs> อาตุน้ำเย็น
จ้ะสบายนะ
เราสิเอาบ่ตัวนะ
น้ำเย็นนะเอาบ่
เราเอาตัวนี้จ้ะ
เจ้าเอานี่บ่เอา นี่ตัวนี้
เออยันเราบ่กินตัวนี้คือว่าเจ็บคออยู่เออ
ไอ้เพิ่นบ่กินตัวนี้ อ่าเพิ่น เป็นไงเพิ่นยังบ่สบายแฮง
เออสบายด
เออี
เออกินงัวกระทิงก่อนพอมีแฮง
งัวกะทิ
เออเมื่อยแฮงมันเนี่ย มันอยากฮอดขวบไข่อีกแล้ว
ห่านเนาะบ่ได้กินยาบ่ซะบ่เวทนี่เอ้า
บ่ เริ่มแหบคอ <laughs> ปวดหัวอีกแล้ว
คือบ่กินกินข้าวเลยกินยาต่อเนื่องกันมันก็
เออ
เซาได้วะ
มันดี
เออ
มันดี
ดื่มตัวนี้เข้าไปก่อนแก้ไขอีกจังหน่อย
มื้อนี้จับ
ง่วงอะไรอยู่เนาะ
อืม
จับขอบเนาะพี่น้อง
งมอยู่ในนั้น
จับขอบแล้วก็ถือว่าแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
อืมตัวอ้วนจับขอบแต่อันเสาทางนั้นดิ
อ่า ประกอบเลย พอขึ้นปูนแล้ว
ไปแทกมันก่อนแม่ตึงมันก่อน
เนอะ
แม่ตึงมันก่อน
อืม
มื้อนี้มื้อนี้แล้วเนาะมื้อนี้
ว่าไอ้แล้วนะแล้วทำเติบเลยนะ
แล้ว อืมคำมาแล้วนาทีเดี๋ยวมันนี้มันเอาอยู่
แต่งของเติมเสาแล้วครับมันแล้วนะ
โดย
อ่า ยังเหลือก็แต่งเสานี่แหละ
จับเตรียมเนาะ
ตัวมัน ว่าน้อยหักแต่ว่างานมัน งานเก็บตัวเนี่ย
น้อยก็บ่
มันโดดเออ
น้อยก็บ่ง่ายเพื่อเฮาแต่งเนาะ
อ่าแต่ง
เก็บของ
จะเห็นอันมัน ชุดน้อยหนึ่งคู่รถนี่นะ
<laughs>
รอเห็นมั่งอีกน้อยหนึงจะได้ขึ้นปูนทับอีก
มันต้องใช้เวลาเลยเนาะเพื่อหมั่งเพื่อหยัง
มันจะปูนบะมันแดง
โดย อันบ่าวแซนเพิ่นว่าให้คูณเบิ่งห้องตู้เอ้ยเพิ่นว่าคูณเบิ่งว่า
นี่จะแก๊ส
กะโลประมาณจักแก๊สหั้นนะ
อืม คุณเบิ่ง
เออไล่มึงเยอะทางนั้น เทคมึงเยอะ แม่บ่ได้ ทำมาบ่ขาดบ่เหลือก็มันสิบ่หลายปานใดแน่
โดย แล้วว่าคุณให้ทางประตูคูณเบิ่งให้แหน่เด้อดอกสิได้รู้แล้วว่า
ประตูคนเบิ่งมันนี่ เรียบางเนาะกับประมาณอยู่สิบปลายหรือว่าสิบแปดหรือว่าเท่าเนี่ยเอานี่เท่าสองเท่าแก๊สเนาะ
โดย
อืมเอาแก๊ส
เพื่อเพื่อเราตั้งแอวติตุ
เพราะว่ามันมันสี่คูณสี่เอาอะไรสี่สี่สิบหกสิบหกแก๊สแบบติดผาน้ำเนาะ
เออติดตาย
โดย
เพื่อปาดเพื่ออย่างกะทีอยู่ประมาณนั้นแหละ
เพื่อเราเพื่อเราตั้งแอวพร้อมเนาะเพื่อตั้งแอวพร้อมเลยตู้เอ้ย
สี่สี่สิบหก สี่สี่สิบหกเพราะว่าใช้เอลเอง
เออติดแล้ว เราแก๊สพอดี
พอดี เพื่อบ่ขาด บ่ให้มันขาดเนาะเอามามันจะได้แบบเดียวเอาเท่าแก๊สเหลือก็เหลือหน่อยนึงเหลือกัน
โดย
อืม
ลำแผ่นลำใดแน่เนาะ
อืม
คือสิเอาสิบเก้านะ
ก็ยังบ่พอปฏิขั้นไปเอาบ้านบ้านเฮาบัด
เราเก็บนับเก็บดิ
เออลำแก๊ส
มันบ้านเรามันบ่มีขายติ
บ่มีบ้านเฮาบัดบ่มีขายแล้วเป็น
นี่นะ
<laughs> แม่น
ไงเอ้ย
อ่า
เอามาซาวซาวแก๊สเนาะ
เออเอาเท้าแก๊สเท้าแก๊สนี่ถือว่าพอ
คุณ โดย
ทำเรือกับปฏิบัติใช้ข้างกิ่งมันนี่แหละ
อืมยังบ่อึดบ่ติดดอกติ
อืม
<laughs> เดี๋ยวลำแผ่นลำชองแล้ว
ยังหลายอยู่ดอก เฮ็ดครัวเป็นไงเพิ่นก็ตั้งติด แต่สีมันงามเพิ่นนี่ติดก็ซื้อในเดี๋ยวมาใส่ติดเฮือนเฮือนไผเลยเป็นไงอับติดบ่ เป็นไงนนท์
นะ
เงินเจ้ารับจ้างชื่อแม่ชื่อลงติดแม่เงินไผติดให้เลยดิ
นี่งอนี่แหละ
แต่หันเราก็ยังว่าได้เงินอยากไปซื้อน้ำมันเนาะอ้าวบ่ไปซื้อกินบ่วะ
โอ้ได้น้ำมันเลยเนาะ เดือนหน้ามัน มันเตรียม
ก็สิลงให้ลงหน้าแล้วเดี๋ยวนี้จะว่าอยากซื้อน้ำมัน
โอ้เตรียมเพื่อไว้เนาะ เออผมได้เงินบาทเนี่ยครับว่าเห็นเงินแล้วมันอยากชื่ออยากจ่าย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นุ่นนี่ห้าวขนาดพ่อใหญ่นุ่นมาเห็นหน้านี่โอ
เออ
นี่ใครแน่กล้าเขียนไว้ได้
้ย
อ้าว
น้ำมันจะสองการก็ดี
นี่
ใกล้แล้วเดี๋ยวยัง
เก่งหลายเก่งหลาย
ยังอีกลำเดือนนี่แหละเนาะ
เออน้ำเดือนในเมื่อเดือนนี่เดือนหน้าก็เพ่งเดือนหน้าเดือนหกเพ่งนี่ก็
แห่งน้ำเดือนน้ำเดือนแล้ว
อืม
แม่นแล้วเริ่มเฮ็ดก้าเฮ็ดรุ่งไป
บ้านเฮาเนาะฮอดเดือนนั้นเดือนห้าบันทีนี่
แม่
อ่าใหญ่นุ่นเอ้ยเบิ่งดูงามอยู่บ่
ก็เริ่มขับเคลื่อนลงไปแล้วเนาะ
นี่
ขอบมันนี่
โอ้มันก็
เอองามอยู่
โอ้
ส่ำนี้
บ้าน
ยสบาย
แล้ว
นี่บ้านนี้
ขับได้
เนาะ
แบบนี้ใคร
มันในเรื่องแล้วเนาะ
เออ
อยู่
ขับอันนี้มันใหญ่ห้อยบ่แสนมันโอ้มาเนี่ยงามแล้วว่าที่ฮะ
เออ
ฮะ
<laughs> มื้อนี้ก็ยันยันยังบ่ได้มาหรอกมื้อนี้
วันนั้นเห็นจะรูดดู เออยันมันมาอยู่เนาะ
ได้ยิน แม่นถ้าได้ยินว่า
เออ
ถ้าว่าทางพ่อตู้แล้วก็เอาเงินให้พ่อตู้เลยเด้อว่ะ
เออ
เพราะว่ายันว่าบ่ได้เมื่อนะว่ามื้อนี้
โอ้ บ่ใหญ่นุ่นเงินออกแล้วแรงเนาะ
เออไล่เงินออกแล้วบ่
เออ
โอ้
แรกเลย
เงินออกแล้ว
คือเป็นแบบคืออันตู้ว่ารถนะ
ใหญ่นุ่นนี่ เออ
งานงานดีเงินชัวร์แล้วแล้วอะ
เอองานดีกันช่วยแล้ว
งานดีเงิน
เอองานดีเงินชัวร์นะเอองานเดินเงินดีเนาะว่าเนาะเป็นว่า
งานเดินเงินดี
งานเดินเงินดีเงินดี
งานดีเงินชัวร์ งานเดินเงินดี
งานดีเงินเดิน งานเดินเงินดีเราเป็นไงนุ่นเราบอก โอ้ตัวเป็นคนบ่อยนุ่นใหญ่นุ่นน้อยเลยนี่
แต่แล้วบ่แล้วก็เอาเลยบ่เอาบ่แรงเลยบ่
เดี๋ยวเพิ่นเอาแรงแรงแล้วเพิ่นจะไปตลาดได้มื้ออื่นไงนุ่นเพิ่นจะไป
แน่เนาะ
อืม
ซื้อน้ำมันได้เพิ่นมาเฮ็ดน้ำมันขึ้น
เนี่ยทางคนจะใช้อยากจ่ายพร้อมนี่นะ
เออ โอ้แล้วจะใช่หาจะมาทัดไหมเรื่องใช่
เอาอันอันนั้นได้สตุ
เขา ฮะ
ลืมเกือบลืมได้แล้วนี่เนาะอันเพิ่นว่าติดอันกับไอ้ติดกะโลน่ะ อันบ่แสนว่าถามเบิ่งตู้หน่อยเด้อเพิ่นว่าสิเอาอัน ขายแห้งหั้นนะเพิ่นว่า
แก๊สถ้าแก๊สแก๊สหนึ่งล้านได้อยู่บ่
อ่าแบบว่าเฮา
จักนี่ไปนี่ถามมึงนี่ถามมึงนี่จักว่านี่เขาจะติดข้างตกมันขาดนี่
เออเพื่อนพ่อหมอดอเพื่อนพ่อมาเตาเลย
อืม
ไม่มองเจ้าเพิ่นติดอยู่ดิ
หมอนั่นติดโกโก้อยู่เลย
เนาะโดย
ไปถามเบิ่งก่อน ยังบ่เคยติดนั่นยังบ่เคยบ่ได้ติดแต่ดนแต่ว่าหมู่เท่าใดเนาะ
ถามเบิ่งหมู่หมู่ติดเท่าใดติ
อาจจะว่าติดแต่พอติดได้อยู่ แต่บ่แต่ราคาเด้อราคายังบ่ฮู้นำ
โดยถาม เพิ่นว่าถามตู้แหน่เด้อเพิ่นว่าทางอัน
ถามเบิ่งเอาคือหมู่แล้วเลื่อนหมู่ก็บ่ได้เอารถหมู่ยันหมู่เว้าคือกันเลยเอาให้มันคือหมู่
จำนวน จักหน่อยว่าบ่คือบ่
แล้วว่าบ่คือโอ้ยบ่ได้แล้วเป็นเรื่องข่าวแล้วนะว่าภาคลงภาคขึ้นอีกแล้ว
<laughs>
เฮ็ดตั้งเทื่อก็มาเฮ็ดให้หมู่รุดย้อนหัว หมู่ติดสมมุติหมู่ติดแล้วกล้องเปรียบเทียบหมู่ติดกล้องละ สิบพัน ตัวกล้อง ห้าพัน ผมว่านะ
เออ
ยันมันผิดใจผู้เพิ่นรับจ้างตลอด
อันเพิ่นติดอันเฮือนอันตู้ดอนนี่บ่
เออที่ได้
แม่น
อ๋อจังพ่อว่าเห็นได้ยินป๊อกๆอยู่พร้อมค่ะ
เข้าตู้อยู่
อืมเพิ่นเคาะปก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 อยู่เด้
เอ อ โดยโดย
ถามมึงเพิ่นก็จักแล้ว
อ่ะถามเบิ่งเนาะ
อืม
แต่การ ทางบ่แสนเพิ่นว่าถามเบิ่งตู้เลยเรื่องอัน กะไอ้กะโลจักแก๊สเพิ่นว่าแล้วก็ถามเบิ่งอัน
ประมาณเช้าแก๊สนี่แหละ เช้าแก๊สนี่
ประมาณนี้นะ
อืมพอดี
มันซาวแก๊สเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
หน้าเท่าไหร่ตุ
เช้าแก๊สนี่เอาแก๊สหน้าสี่สิบบ่
หน้าสี่สิบเนาะ
หน้าสี่สิบหน้าห้าสิบก็ได้อยู่แค่เดียวคือก็
อ่าเอาหน้าห้าสิบก็ได้สี่สิบก็ได้ถ้าน้อยหลายก็ติดยาก
อืม
อืม
อืมๆพอดีหน้าสี่สิบซ้ำซ้ำเพื่อนใหญ่เฮานี่เนาะ
อ่าสำหรับ
เฮ็ดแล้วก็จะได้
พอดี
เพื่อนใหญ่
ทับข้างหน้าบานนี่
เลย
ฮะ
เฮ็ดแล้วก็จะได้ทับข้างหน้าบาน
เออทับห้องนั่นแหละ
อ่า
<laughs> ทำห้องหนึ่งตู้เอ้ย ทำห้องนี่ได้นี่ มันจังเซิงห่านแน่
เออ
ลองปรึกษากับเพิ่นอยู่หรือว่าติกะโล
ขับเชียวออกเบิดบาน
<laughs>
ยันมันบ่ดึงมอแจนี่
แล้วขันเอาขันเอาเบิดตู้พี่แล้ว
เออ
ตู้มาขังเหนือ ลองทางเหนือไปมีพวกไงนี่ เอาเบิดสองหมดแล้ว
อ๋อมันโชคดี
โอ้บ่จองหรอ
เอาเอาเบิดสองแล้วก็เฮ็ดเออมันเป็นเป็นตู้ตู้ทางเหนือพี่บาน เอาหมดแล้ว
เอาพอดีคนบ่ายเข้านี่นะตุ
เอาไว้ ไว้เปิด
สิได้มันแหน่บ่เนาะ
เออเปิดหาลูกค้านิดหน่อยชื่อนะ
ไปเปิดสีได้มันบ่
มันบังหมด
นี่เห็นบ่ มันบ่เป็นโล่งต้นหนาเลยเด้
เออ บ่เออแล้วเนาะคือหาดตู้เพิ่นแล้วว่าแล้วโล่งเลยหาดตู้เพิ่นน่ะ
โอเคแล้วช่างเห็นงานแล้วเปิดห้องที่แต่นาทา
<laughs> แย่งเอาอยู่ทางทางพุ่นแหล้ว
อย่างไรแต่มันอยากชื่อเขาเอิ้นชื่อยื้อยื้อเอาบ่
เออ
เออ
แบบเป็นร้านค้าร้านค้าขายกันเยอะ
แบบแบบว่าร้านค้าย่านโควิดบ่
อันป้องกันป้องกันโรค
ป้องกันโรคโควิดบ่ยื้อเอาบ่
ป้องกันโรคโควิดเนี่ยยืดขามาแป้งเอา
กันขโมยพ่อหมอ
การหลอกลวงเนี่ยยากนะเนาะอันพ่อเนี่ยฮะว่าจะเอามาว่าเลใหม่ก่อนจับแรงได้เลยว่ามั่วแล้วก็ได้
เลย ยากอีกแล้วเนาะ
ยากอีกแล้วคนละคนละของเดียวไปชุดตาทั้งยังเหลือเลยอยู่
ป้องกัน
ผมมีดอกคนที่รักบ้านน้ำก็แล้ว มีแต่คนทำมาหากินนี่แหละ รักคนกี้ผมมีแล้วเบิดแล้วอ่ะเบิดในสังคมเลย
อันนี้เพิ่นย้านเลยเดี๋ยวนี้มีกล้องวงจอกวงจรเดี๋ยวนี้
อย่า อาย ย่านขาย่านพันบ่ย่านตายบ่ย่านพนาย่านอายย่านลูกเมียอาย ถ้ารักถ้าเล่นเนี่ย บุญหน้าตาอายหน้าตาบุญในสังคมเนี่ยมูรังเกียจ
อายติ ไปใส่มาใส่ก็ยากเนาะ
ไปก็อายหมู อันรักอันหมูขาวหมูพันหมูญาติแต่ว่าย่านตัวอายได้หลายที
<laughs> ย้านนำสังคมบ่
เออย่านสังคมย่านหมู่บ่ต้อนรับบ่ค่อนระบบไปค่อนหมู่กับบ่ค่อนใกล้เด้คน
ก็ได้เนาะขี้รักกว่าติ
เออคนขี้รัก
อืม
แล้วกันเนาะ
โอ้บ่ดี อย่าไปใกล้เด้นั่งโต๊ะหมู่ไปร่วมแล้วคนขี้รัก
เลย
ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวขี้อายมาปรับ อ่าสังคมมาปรับไหวคนรักคนเล่นได้
กับอันทรายเฮาเบิดดอกบ่ตุ
หมดแล้วพอเอาฮ้อนเอามาใส่พวกนี้เนี่ย
อ้าเกือบบ่พอเนาะอันจับเดียมกันเนาะ
เออ
พอดีแล้วเอามาติดกะโลกับพอดีเลย
โอ้
อืม วันนี้ได้สั่งใหม่อีกแล้วเนาะถ้าว่าได้ติด
เรามาติดกะโล
ทำไม
กะโหลกอะ
พอดีเลยแหละ
กับอันตัวเทกันเปื้อนมันนี่แหละเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่น มันเบิดเลยเด้แห่ยังได้อยู่หน่อยนึง
แต่ว่าถ้าเราเทกันเปื้อนพออยู่บ่แฮ่หรือว่าจั่ง
เฮนะ
แม่น
พอ
พอบ่ลูก
พอ
คือยังหลายเติบอยู่เนาะ
เนาะเออพอ
อันถ้าว่าเทตัวอันว่ามองตั้งเองนี่นำได้ซะตุ
เอาตั้งเองบ่พอแล้วเว้ย
บ่พอบ่
รวมแล้วตัวหนาบงเองนี่บ่พอนะ
บ่พอเนาะสำว่าเราเทนี่เนาะ
แม่ต้องทำมันเหลือเฮาเอามาแล้วแหล้วให้ครึ่งหนึงใส่ครึ่งหนึง
เอามาเป็นครึ่งรถคือเก่าเนาะ
มาทำมันเหลือเฮาก็ซุกขับมาไว้อยู่วงเก่านะ
อ่า
อืม
มาครึ่งก็แล้ว
อืมมันบ่พอแหละเสียเวลาอีกเด้อ
มันสิยากเองเนาะ
พอยังจะเทออก
เขาเจ้าบัดบ่ขายเราได้ทำนิดหน่อยนะเพิ่นมีแต่ขายเป็นรถเป็นรถเด้อได้
แม่น
ขายหน่อยก็เฮาก็บ่พอคือเก่าเฮามาหน่อยก็บ่พอของเฮาเพราะว่าเฮาจะได้เทออกไปทางหน้าบ่นี่เด้
แม่น
อ่า
แม่นอยู่บ่อันดาว
เอามาใส่ท่อตรงนี้เลย
บัดเราเอาท่อใส่เราก็เทเกยลงออกอีกนี้อีกหั้นนะ
อ่า พอดีกับพอดีกับงานกับงาน
แนวมันได้ตัวนั้น
อืม
เฮาอีกงานหนึงพอดีนะรถ
แม่นก็คนละส่วนหั้นแหละ
อืม
<laughs> หรือว่าสิบวกเป็นส่วนเดียว
ส่วนเดียวโอ้ส่วนเดียว
<laughs> บ่ไหวเลยติ
โอ้ย
<laughs> ส่วนเดียวนี่ต้องคิดเบิ่งอีกเป็นเดือนพู้นแล้วสองปีพู้นแล้วจังว่า <laughs> คิดอีกสองปีพู้นแล้วติยากเด้เนาะโอ้ย สำว่าเราได้ได้ได้เทอยู่หม้องตั้งเองน่ะ ปูนเราได้สะตู้ลองลองบวกลองลบเบิ่งอยู่หา
พูดนี่ถ้าถ้าเฮาเทตัวนี้อาจสิถ้าเทซ้ำเก่านี่ เทซ้ำเก่ามันก็สิบ่เปลืองเนาะมันแต่มันสิบางเฮาได้ขุดดินลงแหล้วเนาะ
อืมบ่ได้จำเก่า
อืมสิบ่ได้ผมก็ถ้าเฮาขุดต้อง
แล่นขึ้นอีกแม่นบ่
แม่นเอาสูงกว่าตัวเก่าอยู่
ต้องสูงกว่าเก่า
เพราะว่าเราสิเฮ็ดคลองน้ำอยู่พุ่นต่างหากโลดหั้นนะ
อืมเฮาต้องเฮ็ดสูง
เฮ็ดห้องน้ำเด้
เออตัวจู้นั่นจู้ต่ำน่ะแล่นมาก็ให้มันออกพี่ไปเลยสินะ
เออ
อ่า
จู้สูงก็ให้
ถ้าเฮาได้ลง
ส่วนมาทางนี้เป็นสูงต้านน้ำ
มันออก
เอาเอา
เลยตีออกไปเลย
แม่นแม่นแม่น
เอาค่าขอบตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยเนาะ
แม่น
ตัวนั้นนั่นเฮาไว้ทำมาเทกับไว้เทกับตัวนั้นต่างหาก
อ่า
เออ
อันที่เทจากดินเปล่านี่ก็ให้มันสูงขึ้นก็ถ้าหาบ่นั้นก็
อืม เฮาสิเอาจ้อของคุณได้ลงไงผมของใช้ของไม้
เออเฮาเจียเฮาถ้าแต่หญ้านี่ออกเลยก็ถือว่าเฮาปรับปรุงนิดหน่อยก็เทเลยก็สิ
แม่น
ประมาณห้าหกเจ็ดเซนแล้วมาตรฐานของมันแท้มันเจ็ดเซน
อืม
เทพื้น
ประมาณ จักสองสิบบ่
บ่ฮอดดอก
แปดบ่สิบเจ็ด ตัวเก่ามันอยู่นี่อีกตัวเก่าอยู่นี่ก็ยังเหลือเปล่าไป
ถ้าตัวเฮาเทอยู่นี่นะประมาณสามศอกนะเนี่ย
อ๋อ สอบหนึ่งเนาะ
เออ
เทสอง
อ้อมนี่เด้แถวหน้าพี่อีกนี่กลางตัวนี้ประมาณนี้
ตัวนี้สามศอกสามศอกรอบรอบนี่ก็อย่างละละศอกสามสี่ห้าหกเจ็ดศอก
เจ็ดสอบนะ
อืม
เฉพาะปูนแดงเนาะ
มาเพิ่มอีกห้าหาเนาะ
อ่าเฉพาะผู้ใดเจ็ดศอก
เอามาเพิ่มอีกห้าแม่นบ่
เฉพาะปูนแดง
อ่า
เอ
เริ่มหาศอกนั่นแหละ
อ บัดนี้ ปูนนั้นว่าติดอันกะไอ้กะโหลเฮาหั้นเด้สะตุ
เป็นกิโลเขาก็โยเด้อยังบ่เคยใช้เบิ่งเด้อตัวนี้
มีแต่เดียว
ต้องต้องได้ไปเบิ่งนำหมู่ก่อนติหมู่ใส่น้อยใส่น้อยส่ำใดบ่
เพราะมันอยู่กับพื้นที่เขา
เออ
ถ้าเขาปรับได้มันละเอียดเขาแทะเบิ่งหาหน่อยครับมันหนาจากเส้นเนาะ แต่ปกติมันติกิโลกับบ่ให้ลดแต่สามเส้นนะเพื่อเพื่อแรงขึ้นแรงลง
โดย
อ่ามาแต่ว่ามันมันเหินกันแห้งกันเทื่อปัญหาเส้นก็มีได้เหมือนหาจะได้จับน้ำระดับน้ำไปก่อืนว่า
อ ม เพราะว่ามองมอง
ถ้าพื้นเฮาก็สิบ่ห่างกันไปก็ขอเฮาเฮ็ด
มองใดมันต่ำเฮาว่าได้โป้ใส่อีกเนาะ
เออได้โป้ใส่อีกนะ
เออ
มันก็สิบ่หลายดอกของนี้จับระดับน้ำได้แต่ในเทนี่ก็ อย่างนั้นก็บ่เกินสามเส้นหรือสี่เส้นนี่แหละ สามเส้นนี่ก็
สมานั่งก็ประมาณห้าบ่ห้าศอบฮอดบ่
สิบ่ฮอดดอกฮอดเนาะ
บ่ฮอดบ่ประมาณสี่กับสามบ่
บ่ฮอดดอก ขนาดเฮาเทนี่มีแต่สี่มีแต่สี่สี่ศอกนึงได้นี่
อ๋อหารจักว่า
เออนี่คำเฮาปล่อยติดนี่ก็สิอยู่ประมาณจะสามสองสอก
โต
เออสีเทพื้นตัวนี้สี
นี่นะสามศอก
อืม
เขา
อืมคือว่ามันมีแห่น้ำเนาะตัวนี้มันมีแห่นี่ก็สิประมาณสี่ศอกเก่าแล้ว
บัดนี้ปูน ปูน
เออหมอนั่นก็เป็นเฮเลย
ตัวนั้นมีแห่น้ำได้เพราะว่ามันเฮาใส่
เออหมอนี่นะบ่ได้ใช้เฮติกโล
เออเฮาใส่หนึ่ง
มีแต่ทรายกับอันว่าปูนเนาะ
หนึ่งสองสี่เด้นี่ เออเฮาเทหนึ่งสองสี่มันเป็นหนึ่งสองสามเฮาเทก่อนมันสิบ่เปลืองมัน
เออ
ถ้าหนึ่งสองสามก็สิเปลืองหน่อยนึงเฮาเทนี่ก็
เออ
นี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่มันก็มัน
โดย
โอ้ยให้สี่ต่อปูนสองนั่นได้เฮาใส่มัน
อืม
ว่าให้หลายให้มันเก่งในที่น้อยวันบนมีเล็กเลย
โดยเพราะว่าอาศัยแห่เพิ่นครึ่งไว้เด้เนาะ
ใส่แห่เป็นครึ่งไว้ให้ ถ้าเขาใส่เล็กก็ตัวแล้วมันก็ใส่หนึ่งสองสามก็ได้ มันใส่หนึ่งสองสี่
อันเฮาเว้ากินนี่ปูนปูนแดงนะจักสอบกว่าตุเฮาเว้ากิน
ปูนแดงปูนแดงเอามาให้สี่ห้าศอกเฉลี่ยแล้ว
เออเป็นเจ็ดทั้งตัวเก่าเนาะ
เออทั้งสุดเลย
บัดนี้ปูนเขียว
ปูนเขียวก็ประมาณเอามาสักสี่ศอกซะเพื่อเนี่ย
ปูนเขียว สามบ่ สี่เนาะ ตัวนั้นห้าตัวนี้สี่เป็นเก้านะเนาะ
สี่ศอก เก้าศอก
เก้าศอกประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละทำมาถ้าแกยันบ่มั่นใจเฉลี่ยเพื่อนั่นก็เอาชิปก็ได้
โอ้ โดย ปูนปูน
อ่ายันยากว่ายันเพิ่นบ่อยู่ยันบ่เสียเพิ่นบ่อยู่ก็บ่มีผู้ไปซื้อให้เด้
<laughs>
กระเทินกระเทินที่แล้วเลยยังตอบเดียวเราเพราะว่าแต่มันอยู่เหนือผมว่า
เออ
บ่ได้ย้อนเนาะ
<laughs> เออเพิ่นมาเทแห่เนาะเนาะ
เออ
อ๋อ เทแห่เฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย
อืม ทาง
อ้าโต แห่อยู่นี่กองบักใหญ่ก็เบิดบาดเนาะ
เบิด
อ้าเบิดแห่กองบักใหญ่อยู่นี่ยังบ่ฮอดเฮือนเฮาเนาะ
ยังแหละ
แล้วบัดนี้ให้อันทางพ่อตู้เพิ่นพากันเซาเมื่อยก่อนจักมื้อจักชอง <laughs> จากนั้นมาเริ่มมาเฮ็ดใหม่อีก
แล้ว
พักผ่อนไป
<laughs> พักผ่อนใช้เงินก่อนแล้วว่ากันเนาะ
เออพักผ่อนใช้เงินก่อนแล้วได้เงินเนี่ยเนาะ
เออพักผ่อนใช้เงินแล้วว่า
เดี๋ยวเจ้าว่าจะลังสงกรานต์มือจักนี่บ่
เออ เจ้าแหละติตุ
เออเจ้าอะไรพักผ่อนอะไรแห้งเด้อ
แม่นมาแล้ว อย่าเล่นอย่าหลังสงกรานต์อย่าแม่นอยู่
เย็นหลังสงกรานต์มาแล้ว
มื้อนี้ก็วันที่สองแล้วเนาะ
ว่าไม่ได้แล้วเธอเล่นเขาไม่ได้สงกรานต์เลย
ยังถึงเติบอยู่
เออ
<laughs>
เออทำไมสองมือเอาได้บ่ใหญ่บ่บ่มีเงินดีเลย
วัน วันนี้วันที่ยังวันนี้
ที่สอง
อ่า
วันที่สองโอ้ตาย
ยังอีกสิบมื้อเพื่อจะฮอดสงกรานต์
เออได้เทอยู่ดอกเนาะ
สิบมื้อสิบเอ็ดมื้อโอ้ยเนาะพอดีเจ้า
เออ โอ้ยเราดู
พอดีสร้างเพิ่นเร่งเอาเงินไปกินเบียร์นี่
เออ
เออ เนาะ
เออ
เออ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
ป้าไปกินเบียร์เก่งกันดิ
โอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่กินไม่กินเลยปลา
นี่ก็สิได้
ไปก็
เทมาฮอดพี่เลยพี่น้องเอ้ยกันเปื้อนกันเนาะ
ไม่ให้ไม่อะไรแค่น้องเลย จ้างเยอะ เยอะ
เทมาฮอดพี่เลยเทกันเปื้อน โค้งมาพี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมานั่นนั่นอยู่
เออมันนะ
ถือว่าแล้วแล้ววันนี้เนาะ แล้ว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 พี่น้อง ยังติดกะโหลกก็แม่นแล้ววัน เนาะสิสะเอะแท้ ติดกะโหลกน่ะมันจบ บริบูรณ์ กับประตูเนาะ ประตูเพิ่นมาใส่ประตูให้
ตัวม้วนมาแล้วพอดีแล้วเปิดใน
กับอันว่า ใส่อัน หางลิ้นพี่น้องเอ้ยกับอันใส่อันนี้นี่แหละ
มันเปิดฮะจะดูคนจะดูธรรมะ
ดูพ้นบ่พอดี
ดูคนพอดีหน้าพอดีแล้ว
พอดีช่วงอัน
คือแรงง่ายมันเนี่ยถามมู
<laughs> ซื้อตู้
อะไรนี้
ซื้อตู้อันนั้นบ่ซื้อ
เออชื่อตัวเซ่มากซื้อเซ่ปลาหมึกเซ่ปลาเน้นโคไก่
ยามผลสิได้ขายอยู่บ่ตุ
ยามฝนพี่น้องขึ้นมามันมีได้กินกันมาเอานี่แหละ ไอ้แม่นนแล้ววันนี้กิน
ใคร ใครสิได้ขึ้นไปเชิญยันโดดเออได้เฮ็ดแกงแล้วได้ปลาลี่แล้วเหรอพ่อเฮง <laughs> เออ
เออได้แล้ว เอ้ตอนนี้แล้วเป็นไงนนพี่น้องเอ้ยแบบเราหาหมูจ้างหมูทำให้หน้ากับ ก็เลยมาเอาแน่กินไปสู้หมูกิน
ของของสดของอันนั่นเนาะ
อ่าของสดของพวกไอ้
แนวอยู่แนวกินเนาะ
พวกวันเกิดวันเกิดเพิ่นก็ที่มีอยู่นะ ยินเพิ่นว่าอยู่ไหน
เป็นพวกขาไก่ผาหยังไงติ
เออโคไก่
หากแต่ว่าบ้านเฮายังบ่ได้มีไผเฮ็ดเด้เนาะตู้เนาะบ่ได้มีไผเอามาขายเนาะ
บ่มีบ่มีอัน น่องไก่ก็ยังบ่มีบ้าน
เออเออยังบ่ยังบ่ได้มีไผเอามาขายแบบนี้
บ้านเรามากินน่องไก่ยามเป็นวันเกิดเป็นวันหมู่ครูมาพบต่างกันเออ
ลูกชิ้นเด้ ลูกชิ้นเฮ็ดให้เล็กน้อยสิเนาะส่วนหลายมีแต่ไปซื้ออยู่ตลาดแดง
จีน ซื้อตลาดแล้ว
ขาไก่น่องไก่เป็นพวกปลาพวกหยังสิยังบ่มีไผเอามาขาย
ของไก่พวกกระดูกหมู ถ้ามาปลาหมึกปลานิ่นนี่ก็สิเอ้พวกปลาหมึกนี่ก็สิว่าบ่ได้ปลาหมึกก็ขายดีกันในบ้านเขาก็โอ้กินเก่งขนาดไหน
เพราะว่ามันมีตลาดเด้ตุก็อันเขาเจ้าสิบ่ค่อยอยากเอามานะ
ตลาดกับมันกับมันย่ำผลมันโอเคตลาดประจำมันโอเคนี่
มัน บ่แพ้เฮือนประจำเลยติ
เออประจำเนี่ยมันมันก็จะมาเอางานมันไหนก็ได้
<laughs> ยามใดก็ได้เนาะ
อ่าทำ
ตลาดบ่ต้องมาแต่ตอนเช้าต้องเออ
ตอนเช้ามันยากก็ได้มาไปบ่ทัน
บ่ทันซ้ำบ่ทันตลาดซ้ำบ่
เออค่าค่าให้ค่าหน้าว่ะนี่ช่วยก็ค่อยค่าหน้าเจ้าเลยสิมึงเอาเราเฮ้ยว่ะ
เออ <laughs> พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมันสิ
แต่
เป็นจั่งใดก็รอเบิ่ง
ตัวนะผู้ขายผู้ขายเป็นร้านตลาดนี่ก็หนึ่งมามันก็จะมีดูดดึงตรงนั้นมีปึ้มบัญชีแล้วตัวนี้
เบิ่งไปนำ <laughs>
เออเช็คเด้อเช็คเด้อ
มันสิมามันสิมานั่นสิบ่อยากเอามาย้อนปึ้มบัญชีเนี่ย
เออตัวบัญชี คนบ้านเดียวว่าเอ้ยว่ามาขายข้าวเด็กกันนะว่าข้าวข้าวมันนี่ข้าวว่ะ
เอ้ยเนาะ เออ
เอาไปก่อนเด้อว่ะเออ เพื่อจะดำหน้าได้งูไม่กัน
บ่ไหวได้เลยนี่เนาะ
โอ้ย
มันสิบ่ได้เอามาย้อนสิได้สิ
เออจะได้กับปิ๊ก
เอ้ ยว่าเป็นหยังคือบ่ขายต่อโยมันบ่มีเงินไปต่อแล้วบ่ล่ะ <laughs> มีแต่ปึ้ม
เออโอ้ยใหญ่นนเปิดร้านคือกินไปใช่ป่ะ เดี๋ยวกิจการรับ
ปิดปรับปรุงก่อนบ่
เออกิจการรับไปเดินมาไว้ที่ว่าปรับปรุงราคาก่อนว่า เออดูข้าเห็นแล้ว
ขึ้น ขึ้นเทิงบ่บาดนี้
เออ แต่งก่อน
บ่ได้มัดบ่ซะตุ
ว่าไปอยู่
แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ ติด ติดกระโดบัดนี้ ติดกระโดแล้วก็กับใส่ประตู แม่นแล้วบัดนี้เนาะ เทกันเปื้อนพี่น้องเอ้ย
อ่า พอทำนี่อ่ะพี่น้อง
ทางนี้ก็สิเป็นทางหลังปลาดุงเอ้ยเนาะทางหลังทางนี้เนาะ ประมาณนี้ปลาดุงเอ้ย เก้าสิบเก้าแล้วเนาะ ถ้าว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดอัน จับอันเหลี่ยมแล้วแล้วก็บ่อื่นก็คือสิให้ทางร้าน อ่าประตูเพิ่นมาติดตั้งประตูให้เนาะพี่น้องเอ้ย โดย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อัปเดตเบิ่งไปนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อืมว่าสิเป็นจั่งใดแนวใดผู้ใดบัดเฒ่า อ่าได้เทพื้นเทหยังผู้ใดสิได้ถ่ายอัปเดตให้ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ อ่าเรียบร้อยปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะเนาะว่าประมาณใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาสาปาลุงเอ้ยล่ำลาไปแล้วคลิปนี้เนาะจบไปสับนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ สบายดีป้าลุงเอ้ย